ผลตอบแทนที่นายหน้าได้รับเราเรียกว่าค่าคอมมิชชั่น สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์จำกัดครับผลตอบแทนที่นายหน้าได้รับเราเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นระบบ MGM ที่ศรีกรุงโบรคเกอร์เนี่ยจัดทำขึ้นมา 9 ปีเราก็แบ่งสรรปันส่วนให้สมาชิกที่มาสมัครใหม่ยังไม่สอบบัตรนายหน้าได้ถ้าจะซื้อประกันภัยท่านซื้อได้ แต่ไม่สามารถให้ส่วนลดได้ถ้าเกิดเป็นชื่อของท่านเราก็อาจจะให้ส่วนลดไป สมมติว่าบริษัทกเราให้ส่วนลดไปสัก 10% คนที่มีบัตรนายหน้าที่สอบผ่านปุ๊บเราก็อาจจะให้ค่านายหน้าเพิ่มอีก 3% เป็นลำดับชั้นต่อไปเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้ถ้าไม่มีบัตรนายหน้าไม่สามารถทำธุรกิจนี้ได้เลยส่วนค่าคอมมิชชั่นนะ แต่ละบริษัทให้ไม่เท่ากันถ้าพูดถึงพรบไม่สามารถจ่ายคอมมิชชั่นได้เลยรัฐต้องการให้พรบเนี่ยนะถึงมือลูกค้าในราคาถูกที่สุดแต่รัฐก็ให้ส่วนลดได้ให้ส่วนลดกับประชาชนโดยตรงได้ไม่เกิน 12% ส่วนภาคสมัครใจที่เราเรียกว่าประเภท 1 2 3 4 5 เนี่ย คอมมิชชั่นจ่ายได้สูงสุดไม่เกิน 18 แล้วแต่นโยบายบริษัทได้ตรงนี้เนี่ยนะถ้าเราเป็นสมาชิกแล้วเรามีลูกทีมที่เราตั้งขึ้นมาคือ Member Get Member ไปสามารถหาสมาชิกได้บางคนมีสมาชิกเนี่ยติดตัวเป็นพันคนเลยรายได้เขามีรายได้เดือนหนึ่ง6 ถึง 7 แสนบาทต่อเดือนเพราะฉะนั้นธุรกิจ MGM เป็นธุรกิจกึ่งกึ่งขายตรงนะหรือ MLM นะของเราง่ายกว่าเยอะแยะ ของเราเพียงแต่รู้แล้วบอกต่อ Member Get Member คุณรู้ตัวสินค้ารู้ตัวองค์กรรู้นะความรู้เรื่องประกันก็ไปถ่ายทอดให้กับประชาชนที่มีรถ ในเมื่อเขาต้องการซื้อของราคาถูกก็ไปสอบเป็นสมาชิกเราดิคุณก็ได้ค่าแนะนำบวกค่าตำแหน่งสูงสุดถึง 6-7% ปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนมีรายได้ต่อเดือน 700,000 ละคิดว่ารายได้เราไม่มีขีดจำกัดในอนาคตอาจจะเป็นล้าน ต่อเดือนก็ได้ นะแต่ปัจจุบันนี้มีคนมีรายได้เกินแสนต่อเดือนน่ะหลายสิบคนละเพราะธุรกิจเรามีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนฝาก MGM Member Get Member โปรดนะกดไลค์กดแชร์นะไปที่ Facebook หรือ YouTube ของศรีกรุงโบรคเกอร์ด้วยครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ